ครับกันสนิมนะครับ วิธีใช้น้ำมันกันสนิมนะ อันนี้เป็นน้ำมันของผมนะครับ แต่อาจจะใช้กับของอย่างอื่นก็ได้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือชิ้นงานนะ เป็น ปากกานะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็เก่าแล้วนะครับ แล้วก็สีมันก็ลอกหมดแล้ว แล้วก็มันก็ ใช้งานแบบปากกาครับนะ มันก็ขึ้นสนิมได้ง่ายนะครับ ท่านที่ทำงานช่างก็คงจะทราบกันอยู่ แต่ว่าเนี่ยนะครับ ผมก็ถูให้ดู นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูแลรักษาอะไรมันนะครับก็ทิ้งไว้เหมือนปากกาทั่วไปนะครับ เราคงไม่ได้เอาไปนอนด้วยนะครับ เห็นไหม ไม่มีสนิมติดมือมาเลยครับ ไม่มีสนิม ไม่ขึ้นสนิมนะครับ มันก็จะอยู่ของมันแบบนี้ไปเรื่อยๆวิธีใช้น้ำมันกันสนิมก็ง่ายๆนะครับ สมมติว่าท่าน ล้างแล้ว ขัดแล้วขัดจนเป็นเหล็กขาวเลยแล้วก็ทาน้ำยารมดำลงไปด้วยนะครับ ก็ล้างให้สะอาดนะครับ ให้หมดคราบน้ำยาทั้งหลายแหล่นะครับ มาถึงขั้นตอนของการเคลือบน้ำมันกันสนิมที่มันได้ผลนะครับ ซึ่งที่เยอรมันเขาก็ทำกันแบบนี้แหละครับ ก็เป่าไฟให้ชิ้นงานมันร้อนพอสมควรนะครับ อุ่นๆผมจะสาธิตแค่ตรงไหนดีตรงข้างบนแล้วกันนะครับ ก็เป่าไฟหน่อยให้มันอุ่นๆ อุณหภูมิก็ประมาณมือจับได้อะครับ แต่ไม่ใช่แบบคือมือจับแล้วมันร้อนอะ อุณหภูมิประมาณ70องศานะอ่ะเป่าก่อน เพื่ออะไรครับเป่าเพื่อไล่อะไรเพื่อไล่ความชื้นครับเพราะว่ามันมีความชื้นแม้ว่าเราจะเช็ดจนแห้งแต่จริงๆแล้วมันยังมีความชื้นอยู่นะ ก็ใช้ไฟเนี่ยแหละครับ เป่าไล่ความชื้น จากนั้นก็ ชุบน้ำยานะชุบน้ำมัน ผมก็ใช้ผ้านะครับ ชุบน้ำมัน น้ำมันเนี่ยเรามีขายนะครับ แต่ว่าขายไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าไม่ค่อยชอบใช้กันไม่ทราบเป็นอะไรก็ชุบน้ำมันมานะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มาทาครับ ก็ทาลงไปไม่ต้องพิถีพิถันอะไรครับ ทาลงไป พอทาลงไปมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้ยังไม่ได้ทา อันนี้ไม่ได้ทา อันนี้ทาแล้วนะครับ ก็มันก็เปื้อนน้ำมันอ่ะ จากนั้นก็เป่าไฟครับ ให้น้ำมันมันควันขึ้นเลยครับ ซึ่งน้ำมันของผมเนี่ยจะควันขึ้นเร็วมากนะ มันก็จะมีกลิ่นหอมๆของน้ำมันนะครับ หรืออาจจะคิดว่าไม่หอมก็ได้แล้วแต่ เป่าให้ควันขึ้นเลยครับ ให้น้ำมันมันแห้งเลย ถ้าควันขึ้นด้วยจะดีมากนะครับ อุณหภูมิตอนที่น้ำควันมันขึ้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ100 องศานะครับ ดังนั้นก็อย่าเอามือไปแตะนะครับ มือจะพอง เห็นควันหรือยังครับ ในกล้องไม่ค่อยเห็นนะ แต่เราก็ดูครับว่าควันมันขึ้นโชยๆอ่ะนะครับ เหมือนเราตั้งกระทะครับ ตั้งกระทะให้เราจะเจียวไข่อย่างเงี้ย ให้ควันมันขึ้นโชยๆหน่อยๆนะ ไม่ใช่เป่ากันซะจนโรงงานไหม้นะครับ อันนี้มันจะกันสนิมแบบโคตรโคตรกันนะครับ กันสนิมกันน้ำสุดๆ มันก็จะเห็นว่ามันก็จะแห้งนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันจะยังดูเปียกๆตอนนี้มันก็จะดูแห้งนะครับ นั่นก็คือมันใช้ได้แล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้จนมันเย็นนะ แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ มันก็จะ ใช้ได้นะครับ ก็จะกันสนิม คราวนี้ต่อไปเวลาเราจะ ดูแลรักษานะครับ สมมติสักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเราก็มาชุบน้ำมันแล้วก็เช็ดมันเหมือนเดิม นะ แล้วก็เป่าไฟเหมือนเดิมนั่นแหละครับนะก็ทำเหมือนเดิม มันก็จะ กันสนิมนะดีมากดีมากครับ ก็ดูเนี่ยสิครับเห็นไหมมันไม่ได้มีขึ้นสนิมเลยนะเนี่ยผมจับให้ดูได้เลยเนี่ยมันไม่มีเลอะสนิมติดมือมาเลย มันจะแห้งๆทำงานสะดวกครับเพราะมันเป็นน้ำมันที่แห้งนะครับ แต่ว่ามันจะเคลือบผิว กันสนิมดีมากนะ ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย เขาก็ใช้กันแบบนี้ครับ เครื่องจักรผลิตรถยนต์รถแข่งจรวดเครื่องบิน ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเนี่ยเครื่องจักรอะไรทั้งหลายแหละที่เขาใช้ผลิตเนี่ย หรือเครื่องมืออะไรแบบนี้นะครับ ก็เขาก็ใช้วิธีแบบนี้กันนะครับนะมันเป็นวิธีที่ได้ผลนะครับ น้ำมันของผมก็เป็นน้ำมันที่ได้ผลก็ช่วยๆซื้อกันนะครับ เพราะว่าท่านจะได้ไม่ขึ้นสนิมนะ แล้วก็ถ้าเราลอกสนิมนะครับพูดนิดนึงถ้าน้ำยาลอกสนิมเนี่ยพอลอกสนิมแล้วเนี่ยก็รีบล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำเสร็จเนี่ยก็ ล้างให้สะอาดครับนะให้หมดน้ำยานะเพราะว่าน้ำยาลอกสนิมเนี่ยมันจะลอกสนิมนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะสร้างสนิมนะครับ มันเป็นกระบวนการทางไฟฟ้าเคมีนะผมไม่อธิบายนะครับ มันจะกลายเป็นการเรียนเคมีไปซะเปล่าๆอ่ะตอนนี้ก็จะเอามาดูอีกทีหนึ่งอันนี้มันเริ่มแห้งแล้วนะครับ จะเห็นว่าพอมันแห้งเนี่ยมันก็จะกลับมาเงาแบบนี้ครับ สวยนะอันนี้ไม่ได้ดูแลรักษามาประมาณปีหนึ่งนะครับ มันก็จะด้านๆหน่อย แต่พอเราทาใหม่มันก็จะกลับมาเงาสวยแล้วมันแห้งครับอย่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะลูบให้ดูนะครับ เห็นไหมมันไม่เลอะ มันไม่มีคราบน้ำมันเลอะอะไรออกมาให้มันรำคาญนะ อันนี้ถ้าทิ้งไว้นานก็จะแห้งสนิทเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ สำหรับท่านที่อาจจะอยากแบบเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่หาง่ายๆนะครับ ก็เทียนเนี่ยแหละครับนะ อยากจะเพิ่มประสิทธิภาพการกันสนิมขึ้นไปอีกนะ ก็เป่าชิ้นงานให้อุ่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตรงนี้ นะครับเป่าให้อุ่นๆนิดนึง แล้วก็เอาไอเทียนเนี่ยครับถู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 นะครับ เทียนมันก็จะละลายนะ ถ้ามันไม่ละลายก็ไม่เป็นไรเราถูถูไปก่อน นะครับ เทียนก็จะติดไอชิ้นงานนะ แล้วจากนั้นเราก็เป่าให้เทียนมันละลาย นะครับ พอเทียนมันละลายแล้วเนี่ยก็เอาไอ้ผ้าเนี่ยครับเช็ด นะวนๆก็ได้ฝนๆก็ได้นะครับ มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอกครับ เพราะว่าสมัยผมอยู่ที่เยอรมนีผมก็ไม่ได้เอาเทียนมาวนนะ เพราะว่าขี้เกียจนะครับ แต่ถ้าจะทำก็ได้ ก็เทียนก็ใช้ได้นะครับ ก็ดี มันไอเทียนเนี่ยมันจะกันน้ำดีครับ แต่มันจะกันชื้นไม่ดี ส่วนไอ้น้ำมันเนี่ยมันจะกันทั้งกันน้ำแล้วก็กันชื้นนะครับ มันคนละส่วนกันนะ กันน้ำก็คือเอาน้ำหยดแล้วมันก็จะกลิ้งหายไป มันก็จะเป็นเหมือนใบบัวนะ กันนั้นคือกันน้ำส่วนกันชื้นมันก็คือจะผนึกผิว กันไม่ให้ความชื้นมันเข้าไปนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งน้ำทั้งชื้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสนิมตามไฟฟ้าเคมีของมันนะครับอ่ะซึ่งเราจะไม่คุยกันเรื่องไฟฟ้าเคมีมาก นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะอยู่ของมันไปอย่างเงี้ยอีก10 ปี100 ปีก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ไปเอามันไปแช่น้ำหรือว่าไม่ไปทำอะไรพิสดารกับมันนะครับเราก็ดูแลมันไป อ่ะก็คลิปนี้ก็ยาวละเอาประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามานะครับน้ำมันกันสนิมเนี่ยถ้าท่านสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับอย่างสมมติสัก1 ลิตรเนี่ยซึ่ง ก็จะราคาอยู่ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับเราจะขาย999ก็ได้นะครับ1 ลิตรนะครับก็จะบอกว่าทำไมมันแพงจังวะแม่งแพงอ่ะน้ำมันเครื่องดีๆก็มันกันสนิมได้ไงครับนะครับมันกันสนิมได้ดีอันนี้ปากกานี่ตัวเท่าไหร่ครับเรคคอร์ดเบอร์8สมัยนี้ผมว่า 5,000 ไม่หนีนะครับคุณจะปล่อยให้เครื่องมือราคา 5,000 มันพังไหมครับมันขึ้นสนิมไหมไม่นะใช่ไหมดังนั้นลิตรละพันเนี่ยคุณโหมันคุณใช้ได้เป็น ถ้าเอามาทาแค่ปากกาเนี่ยมันคงไม่ต้องใช้ทั้งลิตรนะครับใช้นิดเดียวขวดหนึ่งขวดเล็กๆเราก็มีนะครับน้ำมันกันสนิมแบบแห้งนะครับเราก็มีนะแต่ถ้าจะซื้อแบบลิตรเราก็มีสำหรับท่านที่มีโรงงานมีเครื่องจักรเยอะๆนะครับก็ เราก็มีหมดแหละ ครับขอบคุณครับ